สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ ปืน Kriss Victor นะครับ ค่าย เค ดับเบิลยู เอ อ่าเรามาดูข้างในนะครับว่าเขาแถมอะไรมาให้บ้าง หลักๆก็จะมีตัวปืนนะครับ แมกกาซีน แล้วก็ที่เก็บเสียง ส่วนตัวแมกกาซีนนะครับ ก็จะให้มาอันหนึ่ง เป็นแม็กยาว เรามาดูรายละเอียดปืนกันเลยนะครับ ส่วนตัวปืนนะครับ ก็ พับพันท้ายได้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นคันลังนะครับ อันนี้ที่ติดยางเอาไว้กัน กันมันกระแทกกับตัวปืนนะครับ นี่ก็เป็นแบบระบบแก๊สโบแบ็ก เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวปืนรอบๆกันนะครับ ว่าจะรายละเอียดขนาดไหนนะครับ นี่ก็เป็นส่วนของด้านพันท้ายนะครับ อ่า แล้วก็ศูนย์เล็งนะครับ ผ่านไปเป็นศูนย์หน้า แล้วก็จะเป็นแม็กแม็กปืนนะครับ เป็นแม็กยาว แล้วก็จะใส่ลูกกระสุนเข้าไปนะครับ ขอขอใส่เร็วแป๊บนึงนะครับ นี่ก็จะเป็นกระป๋องแก๊สนะครับ มืดแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวขอปรับแสง อ่า เป็นแก๊สตัวนี้นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็ผมว่าใช้ตัวนี้นะครับ ดับเบิลยู อี นะครับ วิธีเติมแก๊สก็ง่ายๆนะครับ คว่ำแม็กลงแล้วก็เอากระป๋องคว่ำลงกดเข้าไปที่ตูดปืนนะครับ เอ้ย ตูดแม็กปืนนะครับ ให้แน่นๆนะครับ กดปล่อยกดปล่อยนะครับ อย่าไปกดค้างนะครับ พอมันเริ่มแน่นมันก็จะรู้สึกได้นะครับว่าแก๊สในแม็กเต็มแล้วก็เอาออกนะครับ วิธีการเรียงลูกกระสุนก็สลับฟันปลานะครับ ก็ เรียงกระสุนสลับฟันปลาก็จะ ใส่กระสุนได้เยอะกว่าถ้าเรียงแบบว่า ไม่จัดระเบียบนะครับ ส่วนตรงนั้นก็จะเป็นเป้าสามเป้าของเรานะครับ มีกระป๋องสองกระดาษหนึ่ง ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองยิงทีละนัดกันนะครับ เรามาลองยิงแบบ สองนัดบ้างนะครับ ต ต่อไปเป็นการยิงแบบ ออโต้นะครับ ครั้งนี้ก็จะลองใส่ที่เก็บเสียงดูนะครับ ยิงแบบทีละนัดก่อน เป็นมันโหมด ทีละสองนัดนะครับ ลอง ยิงแบบ ออโต้ ประมาณนี้นะครับ